เฮ้ย อะไร Tricycle Awaken เดี๋ยวนะเพิ่งอัพไป สี่ดาวด้วย เอาวะผมว่าไหววะคราวนี้นะครับ เพื่อความเทพเปิดเรดาร์ไปเลยแล้วกันนะ เพื่อการันตี จะสักแค่ไหนเชียววะ Hell on Three Wheel นี่ครั้งแรกเลยปะเนี่ยที่เล่นด่าน Awaken ว่ะ เออ ใช่ โอ้โห เอาแล้วฮะทุกคน มาครับ นี่เครสฟิตผมแปลงร่างแล้ว เป็นเครสเวลแล้วนะครับผมนะ ยังเวลไม่เต็มนะ แม่งใช้ อี พี เยอะมาก โอเคครับ มาบามุดมา ไม่รู้ว่า Awaken เนี่ย บอสมันจะเป็นอะไรนะ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นบันบันผมว่า เฮ้ย เป็นตัวมันเองอย่างนั้นเหรอ อุ้ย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  โอ้โห ทีเดียวตาย โอ้ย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  เฮ้ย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 ดูดูดู โอ้ เอาละ บามุดตี นี่ไงเอา เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนโนอย่างงี้กูชอบ เอาหน่อยเคสฟิตก็สู้มาแล้ว บามุด เล่นมากเลยอุ้ยขี้อือ เฮ้ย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  อย่าให้บามุดโดนตี เอ้ยสวยเด้งแล้ว เลือดเท่าไหร่ไม่รู้มันเป็นสัญญาณที่ดีทุกคน เอาดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงิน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  เงิน ตี เอ้ยสวย เอาว่ะเอาว่ะ อือหือ เฮ้ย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 มันมันมันและ มันและ โอ้โห มาดิบามุดตบ นี่แล้ว อุ้ยบอกเลยบามุดตีโคตรแรง เอ้ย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 มีอะไรกดได้กดมีอะไรกดได้กดตอนนี้ เฮ้ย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 บามุดตี เออตายเรียบร้อย โอ้โห เอาว่ะดีอันนี้ไม่ยากเรียบร้อย ปลดล็อก Tricycle Cat True Form นี่ True Form ตัวแรกของเราครับ เรียบร้อย <laughs> กลายเป็นแบบ แมวล้อเดียว อ่าโอเคอ่าแล้วครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมเกม The Battle Cats นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้เสียงอาจจะไม่ดีหน่อยนะเพิ่งเล่นโปเกมอนมา แล้ววันนี้เนี่ยมันมีอ่า Crazed God กับ Crazed Cat นะครับผมนะมาพร้อมกันได้ยังไงไม่รู้นะครับผมนะอาจจะเป็นเทศกาล something อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมนะแต่ว่าเรียกได้ว่า Crazed Cat เนี่ยเป็นตัวที่หลายคนแนะนำว่าเออพี่แนะนำเลยนะครับผมนะ Crazed Cat เนี่ยจะได้แบบสแปมมีแมวเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะอ่าโอเคครับนี่เป็นทีมที่ผมจะไปสู้ Crazed Cat นะครับผมนะเนื่องจากผมเนี่ยแทบไม่มีแมวสแปมเลยนะครับนะคือแบบเขาเรียกอะไรนะมีชิลหรือเปล่านะนะคือผมแทบไม่มีตัวมีชิลดีๆเลยนะครับนะดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะใช้เท่าที่ผมมีนะครับผมนะอันดับแรกเนี่ยของผมใช้เป็นมาโชแคทนะเวลยี่สิบสามนะครับ วอลแคทเวลยี่สิบเอ็ดพัมแคทเวลสิบสองนะถ้าเกิดคุณมีตัวที่ดีกว่านะเช่นพวกบูกี้อะไรเงี้ยหรือว่าแซมบ้าอะไรก็ใช้ได้เบรฟแคทนะครับนะอันนี้ผมใช้มาเพื่อที่จะไว้สแปมเฉยๆอันต่อมาปารีสแคทเวลยี่สิบห้านะครับผมนะผมว่ายี่สิบก็พอได้นะมาไซแคทนะครับผมนะมันเป็นร่างเรื่องเดิมมันเป็นโปโกนะครับผมนะตัวต่อมาดากอนแคทเวลยี่สิบสองเป็นยูมะเวลยี่สิบห้านะครับผมนะอาคาริสะนะครับผมนะอันนี้ผมใช้คาริสะยังเวลสิบแปดอยู่นะครับผมนะและอีกอันหนึ่งก็คือบาฮมุดนะครับผมนะบาฮมุดเนี่ยอย่างน้อยคุณควรมีเลเวลเกินสิบห้าขึ้นไปนะครับผมนะซึ่งอีกเซฟหนึ่งที่น้องผมเล่นเนี่ยน้องใช้บาฮมุดเวลสิบห้าจัดการบอสได้นะครับผมนะใน
Okay.
Crazed Cat นะซึ่งของที่ต้องเปิดเนี่ยผมจะเปิดอ่า Rich Cat ไปนะครับนะ ซี พี ยู นะครับ snipe แล้วก็ speed ด้วยนะครับผมนะโอเคเข้าไปในเกมเนี่ยก็ให้รีบปิดไอตัว ซี พี ยู ไว้นะครับผมนะ อ่าโอเคครับมาลุยกันเลยดีกว่า อ่ามาครับผมอันดับแรกรีบปิด Cat ซี พี ยู ก่อนนะแล้วก็ปิด snipe ด้วยนะครับผมนะช่วงต้นของ map นี้นะวันนะเราต้องยื้อให้นานที่สุดแล้วก็เรียกบาฮามุด Cat ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมนะโอเค แรกๆเนี่ยเราต้องเรียกอ่า War Cat สักสี่ตัวนะครับผมนะแล้วก็เรียกบาฮามุดมาเลยนะครับผมเป้าหมายของเรานะก็คือเรียกบาฮามุดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมนะเยอะๆเลยนะครับผมนะอย่างน้อยคุณควรต้องมีสักสามตัวนะครับผมถึงจะสู้อ่าตัว Crazed Cat ได้นะครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ย อ่าในการสู้ map นี้เนี่ย key หลักจริงๆที่เราต้องสู้นะครับไม่ได้สู้ตัว Crazed Cat นะเราต้องสู้ตัวลูกกระจอกที่มันมากับ Crazed Cat มากกว่านะครับผมเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาเรียก Meat Shield เพื่อป้องกันไม่ให้บาฮามุดตายนะครับผมนะ ซึ่งเทคนิคการยื้อช่วงต้นนะครับผมนะสำหรับผมแนะนำนะก็คือให้คุณเรียก War Cat นะครับผมนะสี่ตัวเรื่อยๆนะครับผมนะ
Okay.
ทุกครั้งที่มันตายเนี่ยคุณก็เรียกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะให้อยู่ใน map อย่างน้อยสี่ตัวนะครับผมคือสี่ตัวเนี่ยจะเป็นปริมาณกำลังดีนะครับนะที่ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะครับผม ถ้าเยอะไปเนี่ยมันอาจจะตีตัวลูกกระจอกของศัตรูตายหมดแล้วก็บาฮามุดเนี่ยก็อาจจะเดินหน้าเร็วไปนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดน้อยไปเนี่ยศัตรูก็จะดันมาแล้วก็กัดบาฮามุดตายนะครับผมนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคือสี่ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่กำลังดีที่สุดนะครับผม โอเค ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้ Rich Cat เหมือนผมนะครับนะจังหวะเนี้ยนะก็เป็นจังหวะดีที่คุณสามารถกดกระเป๋าให้เต็มได้นะครับผมนะ ซึ่ง Crazed Cat เนี่ยจะไม่มาจนกว่าเราจะตีป้อมมันนะ เราก็ยื้อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็เรียกบามุดให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมนะ บามุดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามนาทีนะครับ ในการเรียกครั้งหนึ่งนะ ก็รอนานนะครับผม หรือถ้าเกิดคุณมีอ่า Nurse Cat นะครับผมนะ หรือ Hacker Cat เนี่ย ก็เอามาช่วยได้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็จะช่วยตีระยะไกลอะไรได้ดีนะ แต่ Hacker Cat ผมอ่ะมันยังเวลสิบอยู่นะผมนะ ผมก็เลยไม่ได้หยิบมาเล่นนะครับผมนะ มันยังน่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะตอนนี้ จริงๆ ถ้าเกิดคุณดูอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย พวกลูกกระจอกนี่ไม่น่าเก่งอะไรนะ แต่จริงๆอ่ะ stat ใน map เนี้ยมัน buff พวกลูกกระจอกคือเยอะมากนะครับผมนะ แล้ว Crazed Cat เนี่ยมันก็เลือดเยอะมากด้วย ตีแรงด้วย ตีเร็วด้วยนะครับผมนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงต้นเนี่ยเราต้องยื้อไปเรื่อยๆอย่างนี้จริงๆนะครับผมนะ ถ้าเรารีบ rush ไปตีป้อมมันเลยเนี่ย เราอาจจะแตกได้นะครับผม อ่าโอเคฮะ บามุดมาแล้วกดเลย แล้วก็ยื้อไว้หลักสูตรเดิมนะครับผมนะสี่ War Cat นะครับผม ถ้าเกิดคุณเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณเห็นตัวหนึ่งตายอ่ะคุณกดต่อได้เลยนะครับผมนะ ส่วนใหญ่มันจะตายพร้อมกันประมาณสองตัว ดังนั้นเนี่ยถ้าตายสองยังมีกันสองก็จะรอดพอดีนะครับผม แต่บางทีก็ต้องระวังนะ เพราะว่าบางทีถ้ามันมาเยอะจริงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะตายมากกว่าสองตัวนะครับผมนะ แล้วก็ระวังอย่าให้บามุดตาย อันนี้สำคัญมากนะ อย่าให้บามุดตายก่อนเด็ดขาดนะครับผมนะ ไม่งั้นเราลำบากเลยนะครับผมนะ หรืออย่าให้ knockback ด้วยนะครับผมนะ เพราะบามุดมัน knockback ได้สองหรือสามครั้งก่อนที่มันจะตายนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมว่าบาฮามุดเนี่ยน่าจะเป็นแมวฟรีที่เรามี damage เยอะที่สุดแล้วนะครับผมนะ บาฮามุดเนี่ยตีหกหมื่นเลยนะ เวลยี่สิบนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามีสองตัวเนี่ย ผมบอกเลยตัวลูกกระจอกอะไรพวกเนี้ย โดนสองตัวตีเนี่ยยังไงก็ตายนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็ timing โจมตีระวังให้ดีด้วยนะผมนะ เพราะบาฮามุดเนี่ยกว่าจะโจมตีอีกครั้งนานมากนะครับผม เวลาเราเรียกอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้อย่าให้มันตีใกล้กันมากนะครับผมนะ ถ้าแบบมันตีจังหวะซ้อนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะวืดได้นะครับผม มันก็จะไม่คุ้มนะ อันนี้ก็กะจังหวะดีๆเอาแล้วกันนะครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเกือบเกือบเกือบไอ้เหี้ยผมเหม่อไปแป๊บเดียว มันนานนะทุกคนโทษ โอ้บาฮามุดโดนกัด โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งเด้งอย่าเพิ่งเด้งนะ โอเคอุ้ยเกือบแล้ว เมื่อกี้ถ้าเกิดพลาดอีกนิดเดียวนี่บามุดอาจจะเด้งเลยนะฮะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะครับทุกคน โอเค บามุดกำลังจะได้ตัวที่สามแล้วนะครับนะ ถ้าได้ตัวที่สามเนี่ยมันจะดันหน้าไปค่อนข้างเร็วนะครับผมนะ
Okay.
ก็น่าจะได้เวลาบุกของเราแล้วแหละนะครับผม อ่าโอเคครับ ได้ตัวที่สามแล้ว โอ้โห บอกเลย burst damage ทีละแสนแปดนะทุกคน เจสัส ตี นี่แล้ว ถือว่าพลาดนิดนึงนะ เพราะมันตีดันจังหวะใกล้กันมากนะฮะ อย่างที่คุณเห็นนะครับผม คือถ้ามันตีเนี่ยสามตัวเนี่ยยังไงก็ตายหมู่นะครับผมนะไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ย แล้วมันจะดันหน้าเร็วมากนะครับผม ยังไง เอ้ยได้ว่ะได้ตัวที่สี่ว่ะโอ้โห สวยมากครับ ผมบอกเลย เอาละเราได้เวลาเตรียมบู๊แล้วนะทุกคน โอเค กองทัพ War Cat ของเรานะครับ ถึงมันจะตีหมู่นะ แต่ว่า damage มันน้อยมากนะ War Cat นะครับผม มันก็เลยแทงให้เราได้ โอเค เตรียมบุกได้เลยนะฮะ เอาตัวตีมาเลยนะครับ โอเค เอา Dragon Cat มาด้วยนะครับ ก็สำคัญนะครับผม โอเค เอาละทีนี้เตรียมกดพวก Meat Shield ได้เลยครับ เรากำลังจะเผชิญหน้ากับ Crazed Cat แล้วนะผมนะ มาแล้วฮะ เปิด snipe ด้วยเลย ไปฮะ เรียกตัวโจมตีแล้วก็เรียก Meat Shield มาได้เลยครับ จังหวะนี้ โอเค ซึ่งเป้าหมายของบาฮมุตจริงๆเนี่ยก็คือทำ damage กับตัวหมีแล้วก็ช้างที่อยู่ด้านหลังนะครับผมนะ ให้ตายนะ เพื่อที่เราได้เงินมากดตลอดนั่นเองนะครับผม
Okay.
ซึ่งจุดนี้เนี่ย คุณสามารถใช้นี่ได้นะ ใช้อ่า ซี พี ยู ได้นะครับผมนะ โอเค กดไป กดได้กดไปนะครับ จังหวะนี้ และอย่าให้บามุตตายเด็ดขาดนะครับผมนะ มันจะช่วยเราได้มากเลยแหละนะครับผม โดน นี่เรา โอเค ถ้าเกิดคุณไม่มี ซี พี ยู เนี่ย ก็กดมือแบบผมได้นะครับผมนะ โอเค มันยังพอไหวอยู่นะครับผมนะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดมี Uber หรือว่า Super Rare ที่ cooldown ช้าๆ แล้วทำ damage ระยะไกลได้ ก็จะช่วยได้นะครับผมนะ โอเค อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินแล้วเงินเหลือน้อยเนี่ย ควรปิด ซี พี ยู นะครับผมนะ แล้วก็ อ่า ค่อยๆกดตัว Meat Shield สำคัญสำคัญมาพอนะครับผมอ้อแล้วก็อย่าลืมเปิดตัว snipe ตัวช่วยด้วยนะครับผมนะ เพราะว่า snipe ตัวช่วยเนี่ย แทบจะเป็นอันเดียวเลยอันนี้นี้นะครับผมนะ ที่สามารถ knock back ตัว Crazed Cat ได้นะครับผมนะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะ ตีเออโอเคครับ ไปฮะ กดมานะครับ เอาแต่ตัว Meat Shield สำคัญสำคัญมาก็ได้นะครับผมนะ โอเค ตัวซาลอนเนี่ยอ่ะกดมาแบบช้าๆก็ได้นะครับผมนะ มาคอยทำ damage เพิ่มเติมนะครับผมนะ แล้วก็ตัวมังกรด้วย มังกรดีมากนะครับผมนะ โอเค สวยงามมากครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับผม บอกเลยว่าไอ้พวกช้างพวกหมีอ่ะแม่งแบบ buff stat มาโหดมากหนามากนะครับผมนะ จะตายอย่างวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย สวยครับ Crazed Cat ตาย โอ้ถือว่าโชคดีด้วยแหละฮะที่เรา stack บามุดได้ถึงสี่ตัวเลยนะครับผมนะ เรียบร้อย โอ้โห เคลียร์ได้แล้วครับผม ได้แล้ว Crazed Cat ครับผม มันยากตรงที่ต้อง stack บาฮามุดนี่แหละครับผม โอเค เรียบร้อย เคลียร์ครับ เอาอ่ะ มาละได้แมวดีๆ เพิ่มละ Crazed Cat นะครับผมนะ โอ้โห Crazed Whale กูยังไม่อัพเต็มเลย Crazed Cat แม่งมาอีกตัว โอ้ my gosh อ่าโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเหลือมือใหม่ได้นะผมนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrossdevil ด้วยสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม